องค์นพมาศ อะไรจาก โยโสภควา อรหังพุทโธ มิจักขุ อสังขหิเต พระเว ด้วยแก่ข้าพเจ้า ขอราธนา อัญเชิญ ท่านพ่อแก่ ท่านพ่อใหญ่
ดังดัง
ท่านพ่อไวยราบ อีกครั้ง ท่านพ่อแก่ ทั้งร้อยแปดพระองค์ จงเสด็จลงมา ประสิทธิ พุทธังประสิทธิ ธัมมังประสิทธิ สังฆังประสิทธิ
มือนะตั้งใจนะ
เกสาโลมานะขาทันตาตะตูโรมาสัพพุทธาเยสันตาพุทธานังพุทธังโสโรธรรมังโรขอให้พ่อเจริญด้วยอายุนะ สุขภละคิดสมการใดขอให้สมดังความปรารถนาทุกการคิดเงินขอให้ลูก
นะครับให้ชมบารมีนะครับถอดเข็มขัดคอยได้เลยนะครับถอดเข็มขัดเลยครับ
ตั้งใจนะลูกนะนึกถึงปู่นะ
เอาขยับหน่อยข้างหลังดูนิดนึงอ่ะขยับหน่อย
นึกถึงปู่นะลูกนะ อันตัวกูนะจำคำไว้ลูกนะ
ปิดหัวไหม
อันตัวกูนะจำไว้ลูกอันตัวกู คือลูกพระฤาษีนะพระฤาษีคุ้มครองรักษานะให้กูอยู่ยงคงกระพันชาตรีจำไว้ลูกนะ
ลองด่า ตั้งอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกเข้ามาเดี๋ยวจะ
ตั้งตัวลูกนะ สั่งหัวขึ้นมาหน่อยลูก เอาละ อย่าอย่าเงยหัว ผิดแล้วนะ
ก้มหัวไว้นะก้มหัวไว้
กดหัวไว้อะ กดหัวไว้พี่หนึ่ง
กดหัว
กดหัวไว้
ไป
ลุกขึ้นบิดตัวไหว้ไหว้ไหว้
เอาใครที่มันผิดเข้ามา
เข้ามา อ่ะไปเสร็จออกแล้วออกเลยออกเลย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวลองก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง เสร็จแล้วนะครับบิดตัวเลยนะครับบิดตัวครับ
อ่าลูกศิษย์ที่มาใหม่นะครับถ้าใครยังไม่ได้มาลงชื่อ
บิดตัวเลยนะครับ
หยิบฟักมาวางเลยพันฝัดพันให้มัน
มาลงชื่อกันก่อนเลยนะครับ แล้วถอดเสื้อขึ้นมาตำหนักเลยนะครับเพื่อทำการแทงบรรจุนะครับแล้วอย่าเพิ่งกลับนะครับ
ผ่านลงไปเลยเออ วางเลย
เอาลงเลย
ระวังมือมึงก็แล้วกัน
บิดตัว บิดแรงๆเนี่ยจับ
ผ่านลงไปเลยนะลูกนะให้รู้จักกันไปเลยเนี่ยนะ ให้รู้จักกันไปเลยลูกนะเอาทีนี้เอาจริงๆนะลูกนะ
นั่งครับนั่ง นั่งลงครับ
ไป
บิดอ่าครับครับครับ
ไม่มั่นลงเลยนะครับไม่มั่นลงเลย
กระแทก
ต้อง
ทำผิดดิลูกเอ้ยนะอย่าทำผิดนะ
ต้องพอพอ
จูบ
สมาธิสมาธิดีขัดสมาธิดีก่อน
ดีกับ
ขัดสมาธิ
นั่งนั่งขัดสมาธิกันอ่า
ยืนตัวตรงก่อน
ยืนตัวตรงก่อนดิ
อ่านั่งก่อนนั่งดีๆก่อน
อ่า
อ่าแล้วก็
อ่าลูกศิษย์ที่มาใหม่นะครับถ้าใครยังไม่ได้ลงชื่อนะครับเข้ามาหน้าตำหนักเลยนะครับมาลงชื่อกันก่อนนะครับ ลงชื่อเสร็จแล้วถอดเสื้อขึ้นบนตำหนักเลยนะครับเพื่อจะทำทางบรรจุนะครับและอย่าเพิ่งกลับนะครับ
อืม
ก้มหัวนะก้มหัวนะ มาเลยครับ
อ่ะมา
เข้าเลยครับ
เดินทางปลอดภัยลูก
อืม
เดินทางปลอดภัยลูกนะเดินทางปลอดภัยลูก
อย่าโกะอย่าเงยนะ
มีเมียแล้วยังผิดยังผิดอะไร ไม่ผิดนะเออดีมากเลย
เจ็บหน้าไหม หัวละหัวละบิดเนี่ยเดี๋ยวหาย
น้อยนะ
บิดเลย
ยังไม่
อ่าลูกศิษย์ที่มาใหม่นะครับยังไม่ได้ลงชื่อนะครับขอเชิญหน้าตำหนักเลยครับมาลงชื่อกันก่อนนะครับ
รอด้านหลังเลยนะครับไปรอด้านหลังเลย นั่งรอด้านหลังเลยครับ รอแล้วนั่งรอ
มะกันเต
กำแพงเลยครับ
พระพุทธเจ้าขอรัตนาอัญเชิญองค์บรมครูอาจารย์เกจิอาจารย์ร้อยแปดพระองค์พระฤาษีนารอดพระฤาษีนารายณ์
ขาทันตา นังทัง รักษาธรรมังรัตนารักษา
ลูกศิษย์ที่มาใหม่นะครับที่ยังไม่ได้ลงชื่อนะครับเข้ามา
จงมาบังเกิดขึ้น ท่านพ่อแก่ด้วย ท่านพ่อแก่คิดหวังสิ่งใด ขอให้สมหวังดังจิตใจมุ่งหมายครอบครอบมหาครอบครอบ
นั่งขัดสมาธิครับ
สายสิญจน์ครอบทั้งแผ่นดินและแผ่นฟ้าครอบทั้งพระอินทร์พระพรหมพระยมพระการคุณพ่อพระท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ครอบทั้งสิบรูให้เป็นปู่เจ้าสมิงพรายจะให้เรียกคุณมนพญามนและจามนจะได้ไปไกล จากตัวพ่อเกสาโลมานักขาทันตาตังโจ
ดูพี่อุทิศอยู่คนเดียวดูพี่อุทิศ
รักษา ขอความ จงบังเกิด
ครอบอย่างใครไม่ครอบเลื่อนมาข้างหน้าเลยครับใครไม่ครอบเลื่อนมาข้างหน้าเลยครับ
จงมาบังเกิด
ครอบยัง
แก่ด้วยสิ่งท่านพ่อแก่
รอเลยรอเลย
ขอให้สม
ครอบยังครับครอบยังครอบยังครับ
เสด็จลงมาครอบไปสารสิทธิ์ขอความสุขขอความเจริญรุ่งเรืองขอความ
มีใครยังไม่ครอบครับ
จงมาบังเกิดขึ้นกับสารสิทธิ์ท่านพ่อแก่
เป็นพี่เลี้ยงอยู่บนไม่ว่า
ไม่ครอบนะครับ
มีใครยังไม่ครอบบ้างไหมครับ
สิทธิ์เถิด